ยังรอจังหวะดักสวนอยู่ครับทางด้านของบางคายากครับโดนแข้งแล้วก็สวนนะโดนแข้งเอาสุด สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับจัดให้เต็มๆ2คู่เมื่อเขมรอยากเจอมวยดีจากเสียมวิทยายุทธวินอุบลเลยจัดให้และมวยแถมอีกคู่ครับเขมรเจอมวยจีนหน้าอ่อนสงสัยจะติดหวานแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ สองคู่นี้ครับรับประกันว่าดูเพลินดูสนุกอย่างแน่นอน และอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ อ่ะเริ่มกันที่คู่แรกในรายการก่อนนะครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กันยายนปี 2019 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2562 ที่กัมพูชาครับ นักชกไทยครับวิทยายุทธวินอุบลไฟนี้โคจรมาเจอกับบางไคยากนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านคู่นี้ชกในพิกัด 60 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับนี่ครับมาดูข้อมูลโอ้โหบางคายากมวยเขมรนะ ชกมา 50 กว่าไฟนะแพ้แค่2ไฟนะ แม่วันนี้เจอกับวิทยายุทธวินอุบลครับ ตามข้อมูลที่ขึ้นกราฟิกเมื่อสักครู่ครับ70 ไฟนะครับกระดูกเหนือกว่ากันประมาณ20 ไฟนะอาจจะมาดูกันว่าเกมมันจะเป็นยังไง วิทยายุทธวินอุบลครับมุมน้ำเงินครับ23 ปีสูง170 เซนติเมตรครับไฟนี้เจอกับนักมวยกัมพูชาครับบางคายาก อายุ24 ปีอายุนี่มากกว่ามวยไทยนะสูง170 เซนติเมตรส่วนสูงเท่ากันนะครับ ยกแรก ในวิธีการเจาะยางครับเจาะยางของวิทยายุทธนี่ถือว่าหนักหน่วงรุนแรงครับ มาถึงนี่พุ่งเข้าใส่เลยครับทางด้านของบางคายากครับ โยกโยกหาจังหวะครับบางคายากนักชกไทยค่อยๆเดินไล่ต้อนครับชกในเขมรประจำนะ วิทยายุทธนี่ เรียกว่าเตะขาแข้งหักมานักต่อนักแล้ว ขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทยโยกหาจังหวะครับเน้นไปที่นี้ครับสับขาครับ ทีบครับไม่ให้ทางด้านของนักชกไทยมีจังหวะออกอาวุธครับทีบอีกทีครับเกี่ยวไม่ติดนะครับ ขยับเดินเข้าหาครับวิทยายุทธครับบางขยากโดนไปหนึ่งทีครับมีสะดุ้งเหมือนกันพยายามจะคืนด้วยแข้งครับโดนคืนด้วยขวาครับเอาขวาคืนมายิงหมัดครับบางขยากถอยติดมุมสามเหลี่ยมถอย มันไม่มีช่องโจมตีนะครับบางขยากก็เลยถอยทางด้านของวิทยายุทธเป็นฝ่ายเดินครับ วิทยายุทธยังเดินครับขยับขยับจะออกยังไม่ออกครับ ออกมาต้องเน้นอย่างนี้นะครับเตะไปที่บริเวณขาขวาหลังของนักชกกัมพูชานะครับนี่ครับแม่ลิงเกอร์ครับโอ้โหหวานเจี๊ยบจริงๆนะครับอ่ะยกที่2เกมจะจบยังไงโปรดติดตามนะ ยังเดินนะครับวิทยายุทธนะครับแม่ใครบอกว่ามวยเสียบนี่มวยรันนี่มาดูนี่วิทยายุทธนี่กระดูกในเขมรนี่เยอะครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับนี่ครับเน้นบริเวณขาซ้ายครับโอ้โห โยกหาจังหวะอยู่ครับ นี่ครับซ้ายแหม่จะซ้ายอีกทีครับ ขยับโยกเข้าหาครับ ยังรอจังหวะดักสวนอยู่ครับทางด้านของบางคายากครับโดนแข้งแล้วก็สวนนะโดนแข้งเอาสุดโอ้โหซ้ายดอกนี้โดนแข้งโดนขาซ้ายเรียบร้อยครับเดี้ยงเลยครับเดี้ยงเลยครับโอ้โหพอแล้วยังนับอีกเหรอบองยังนับอีกเหรอโอ้ยพอแล้วโอ้โหชายแดนก็ปิดแล้วจะยังไงเนี่ย จะข้ามมายังไงเนี่ยเรียบร้อยครับโอ้โห ไม่กี่ทีครับ แม่บริเวณขาซ้ายของบางขยากครับ โดนไม่กี่ทีโดนรวมๆกันน่าจะไม่ถึง10ทีครับแต่เน้นๆเนื้อๆครับแล้วก็เรียบร้อยครับขาเดี้ยงเลยครับโอ้โห โอ้ชายแดนปิดซะด้วยเราทำยังไงเนี่ยบองโอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ย ภาพช้าครับนี่ครับจังหวะวางแข้งขวาครับจังหวะ2ถีบแล้วนี่จังหวะ3เตะนี่มันจีดมันจีดขึ้นหัวมันจีดโอ้โห นี่อีกทีครับจังหวะ2ถีบจังหวะ3นี่โอ้โหบริเวณโคนขาบริเวณโคนขาโอ้โหเรียบร้อยครับคารวะฮ่องเต้พักเพียบเรียบร้อยและก็แน่นอนครับนักชกไทยของเราครับนั่นก็คือวิทยายุทธวินอุบลครับเตะขาเอาชนะน็อกนักชกกัมพูชาครับบางขยากในยกที่2เท่านั้นเองครับอย่าลืมนะครับมีคู่แถมอีกคู่ครับรับประกันว่าหวานเจี๊ยบเช่นเคย ต่อกันที่คู่นี้นะครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กันยายนปี 2025 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2568 ที่กัมพูชาครับ นักชกกัมพูชานะครับฤทธีแสงทองเจอกับเจียเหมิงเฉียงนักชกจีนนะครับคนนี้ชกในพิกัด 63.5 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับนี่เขมรชกจีนนะชกจีนนะแดงนี่เขมรนะ ฤทธีเจอกับอาเจียนครับอาเจียน พยายามจะเดินลุกไล่ครับโอ้จังหวะนี้สาดแข้งครับโอ้เห็นแล้วเห็นหน้ามวยจีนแล้วมันอ่อนเนี่ยต้องติดหวานแน่นอนเดี๋ยวต้องจัดหนมนะเดี๋ยวต้องจัดหนมนะ ขยับเดินเข้าหาครับโอ้นี่ครับยิง 1-2 ครับนักชกกัมพูชาสาดแข้งซ้ายนักมวยจีนรวบครับรัดรัดครับรัดกอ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 ดรักฉันนานๆ กรรมการแยกลุยกันต่อครับ นักชกกัมพูชายังหาจังหวะเดินเข้าทำอยู่นะครับพยายามจะตัดลำตัวครับมวยจีนอาเจียนอาเจียน ขยับเดินเข้าหาครับ แหย่หมัดไปครับฤทธีแสงทองโดนแข้งขวากระโดดเตะเลยครับ แหย่หมัดออกไปครับพยายามจะบวกด้วยหมัดครับทางด้านของมวยจีนครับ จะใช้ footwork ครับหนีไปแหมอ๋อนี่มีท้ามีท้าบอกต่อยลำตัวเงี้ยไม่สะดุ้งอ่ะไม่สะดุ้งอ่ะ ไปตามสีจิ้นผิงมาเลยดีกว่า แม่เขมรนี่มันท้าทายจริงๆครับขยับครับจะออกแข้งยังไม่ออกครับยิงหมัดจิ้มโดนหมัดของนักมวยจีนจิ้มไปครับ อย่างเดินครับทางด้านของฤทธีแสงทองนักชกจีนโอ้โหจังหวะนี้ครับถีบครับนักชกจีนครับเจียงเหมือนเฉียงครับ เตะเจาะยางไปหนึ่งทีครับ ยังเน้นจังหวะ2รอโต้รอสวนนักมวยกัมพูชานะครับสำหรับนักมวยจีนครับจีนนี่น้ำเงินนะแดงในมวยเขมรนะเขมรยังเดินครับยังเดินจี้เดินเบียดครับจับในล็อกล็อกแล้วใครตีใครจีนหรือเขมรจีนตีก่อนเขมรตีตามว่ายังไงครับบิดพยายามจะบิดครับ พยายามจะตัดลำตัวครับสาดแข้งไปหนึ่งทีครับแม่ออกซ้ายนี่มันวืดครับทางด้านของฤทธีครับฤทธีนี่เขมรนะ ยังเดินครับฤทธีขยับอุ้ยเวียงหมัดดอกนี้ครับโอ้โหกาเอาให้ตายกาเอาให้ตายแล้วครับแม่มวยจีนไอ้มวยเขมร สับด้วยศอกครับแม่มวยจีนก็มีศอกนะ ยังเดินครับ มันเหมือนมั่นใจมากครับบวกด้วยศอกครับยังเฉียดอยู่ครับยังไม่โดนครับอย่าหมัดแล้วตอกด้วยศอกครับกระแทกหมัดไป จีนสวนด้วยหมัดครับ อาเฉียนครับฤทธียังเดินครับจิ้มลำตัวตบขึ้นบน วิ่งเดินบุกอย่างต่อเนื่องจริงครับเหมือนมั่นใจจริงนะนักชกกัมพูชานะคีบแล้วคีบแล้วเสียบ คีบแล้วหาลูกเสียบยังบิดเสียบจะเสียบจะเสียบล็อกล็อกล็อกแบบล็อกของคอย เด้งตีมาหนึ่งทีครับจีนสวนด้วยศอกครับ กรรมการแยก มาลุยกันใหม่โอ้ตัดลำตัวไปหนึ่งทีครับยังเดินครับ ฤทธีแสงทองยังเดินเบียดครับเดินเหมือนมั่นใจเลยครับตอนนี้ แม่ยกแรกนี่กะปิดเกมเลยนะกะเอาให้มวยจีนกลับบ้านเร็วเลยนะ มั่นใจมากๆหมดยกครับโอ้ยเดี๋ยวมีอีกครับขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของนักชกกัมพูชาครับยังเดินครับโยนเข่าลอย มีดอกโต้เหมือนกันนะทางด้านของนักชกจีนนะ อาเจียนยิง 1-2 ยังเดินลุกไล่ครับยิง 1-2 บุกแบบ non-stop ครับจริงๆครับ บุกครับทางด้านของฤทธีครับแหมเหมือนมั่นใจครับ พยายามจะ โต้ครับนักชกจีนครับโยนด้วยเข่าลอยทีบ จังหวะนี้โดนหมัดไปแหมยังบุกยังต่อเนื่องจริงครับทางด้านฤทธีครับสัดซ้ายไปหนึ่งทีครับ โต้ด้วยศอกแหมยังไม่โดนครับสายตรงนี้หลุดครับทางด้านของนักชกกัมพูชาโต้ด้วยหมัดครับ โต้แล้วออกข้างครับแหมไม่ยอมปะทะตรงๆครับหันข้างทีบหันข้างทีบ ยังเดินครับยังบุกครับต่อยตะลำตัวนักชกจีนนักชกกัมพูชาศอกต่อด้วยศอก ไม่ยังเดินบุกครับโอ้โหนี่กาต้อนให้จนนะแต่นักมวยจีนเหมือนไม่จนนะ แกผิวพอตัวนะขยับนี่ครับแม่ back kick ครับ back kick ครับเรียบร้อยครับแม่คาราวะฮ่องเต้ครับฤทธีแสงทองครับโอ้นี่ดูอาเจียนดูแกเต้นดูแกเต้นโอ้เต้นไม่เกรงใจเขมรเลยโอ้มวยจีนมวยจีนโอ้โหเรียบร้อยครับ ฤทธีแสงทองครับนอนอ้าซ่าเรียบร้อย back kick ดอกเดียวเท่านั้นเองครับ โอ้นี่ครับนักชกจีนครับขึ้นประกาศชัยชนะเลย โอ้โหงานนี้ครับ แม่ต้อนเป็นหมูเป็นแมวเลยนะพอโดนสวนทีนี่นอนอ้าซ่าครับจบครับ โอ้โหเจี้ยงเหมิงเฉียงครับโอ้นี่ยังเต้นยังเต้นไม่หยุด โอ้ชนะทีมันสะใจมันต้องเต้นฉลองหน่อยภาพช้าครับโอ้นี่ครับ หันออกไปครับแล้วนี่ครับใช้แข้งซ้ายนะครับ โอ้ใช้บริเวณส้นครับต่อเข้าบริเวณโอ้ชายโครงครับเต็มชายโครงครับคารวะฮ่องเต้จบเรียบร้อยครับนักชกจีนครับเจียนหมิงเฉียนครับนักชกชาวจีนเอาชนะน็อกทางด้านของฤทธีแสงทองมวยกัมพูชาด้วยลูก back kick ครับในยกที่2เท่านั้นเองครับงานนี้หวานเจี๊ยบอีกเช่นเคยครับ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ